สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Recipe ของ deck ลิ้งโจ๊กเกอร์
อ้าว นี่เราไม่บอกเลยเหรอว่าเรามาจากไหน
อ๋อ
เรามาจาก JOK นะครับผม
สวัสดี
คุณนี่ลืมคอนเซปต์นะ
กำลังตื่นเต้นสวัสดีครับผม
มาถึงก็พูดเลยนะฮะ โอ้ ทำตัวอย่างกับคน review ไม่เป็นนะฮะ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ JOK นะฮะ
JOK ครับผม แค่นี้แหละ
สำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิป Recipe ของ ลิ้งโจ๊กเกอร์นะครับผม
ลิงโจ๊กเกอร์สายคาออสเบรกดากอนนะครับผม
คอร์สเบย์
โอเค เพื่อการไม่เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมตัวแรก
ครับ
Star Vader Dustal Unicorn นะฮะผมใส่เป็นตัวเริ่มแล้วผมก็ใส่ใน
ครับผม
deck ด้วยนะครับผม
We are for E G G อ้าวพูดไปดิ
อ๋อเพลงนี้เหรอ เพลงนี้เหรอที่เมื่อกี้มึงหาอยู่อ่ะ
ไม่ใช่
นานมากเลยนะครับแอดออมกว่าจะหา
อันนี้ไม่ใช่เพลงนี้แต่กูชอบ
ไร้สาระใส่มา2ตัวนะครับผม skill
อ่ะ ทำอะไรได้
มันบอกว่า skill แรกนะฮะเมื่อโดน unit ที่เป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์นะฮะ
อืม
ride ทับเอาง่ายๆคือโดน
อืม
ride ทับเนี่ย
อืม
ก็ for run นะครับผมก็ไหลลงมาอยู่ในช่อง
ครับ
rear guard นะฮะ
ครับ
skill ที่2นะครับเป็น active นะครับใช้ในช่วง main phase นะฮะ
อือฮึ
บอกว่าเมื่อ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี unit ที่ถูกล็อกอยู่นะครับผม
อือฮึ
กี่ใบก็ได้นะฮะขอให้ถูกล็อกนะครับตัวนี้เอาตัวนี้ใช้ skill ได้นะครับก็คือเอาตัวนี้เข้า soul แล้วก็คว่ำ blast หนึ่ง
โอ
นะครับผมคว่ำ
้
blast ตัวอะไรก็ได้ไม่ต้องติดชื่อ นะครับผมก็จะล็อกได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะโอเคก็ประมาณนี้
นะฮะ
มึงไม่ทำงานเลยอ่ะแอดออม
กูก็ฮะฮะให้มึงแล้วนี่ไง
ต่อมาก็จะเป็น trigger นะฮะผมใส่
ครับผม
critical 7ใบนะครับผมแล้วก็ heal 4นะครับ draw 5ใบ
อืม
ไม่มี
เอามาจั่วหรือเปล่าฮะ
trigger ไม่มี skill ถูกต้องเอามาจั่วนะครับผมต่อมา
โอเค
สรุปเลยเกรด1 18ตัว
เกรดหนึ่งป้ามึงสิ
เอ้ยเกรด 0เกรด0 18ตัว
อ้าวคุณผิดกฎหรือเปล่าเกรด0 18ตัวเนี่ย
ก็กูไม่ได้ใส่ตัวเริ่มมาในสนาม2ใบที่ไหนหรอ
อ๋อ trigger ก็16ครบเนาะ
โอเคก็ต่อมาเลยนะครับในส่วนของเกรด1นะฮะตัวแรก Star Vader กระสุนมาเนออนนะครับผม
โอ้โหชื่อแม่งโคตรเท่
เนออนเนี่ยบอกว่าเมื่อ vanguard เราติดชื่อ Star Vader นะครับจะตี 10K
อ่า
นะก็คือตี
ตี10,000ฮะ
10,000 ครับผม skill มีแค่นี้
นะครับ
นะครับผมต่อมาดาบคู่แห่งการเสแสร้ง Binary Star นะฮะก็คือวานิลาตี 8K นั่นเอง
อือฮึ นะฮะใส่กี่ตัวฮะ
นะครับผม 3ใบครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็น Star Vader แห่งกำแพงโพเมเทียมนะครับก็คือ PG ของเรานั่นเองใส่4 ใบ
อ่า พี่จริงๆใส่ไปเดียวก็พอมั้ง
ใส่ทำไมอะใบเดียวบ้าเปล่า
<laughs>
มึงแกล้งบ้าเหรอต่อมาเป็น Star Vader กรงเล็บปีศาจลันตันนะครับผม
ลันตันนะใส่กี่ใบฮะ
ลันตันใส่3 ใบ
ความสามารถ
ความสามารถลันตันบอกว่าเมื่อ ลันตันเนี่ยเห็นคู่แข่ง
ครับผม
ถูกล็อกนะครับในสนามนะฮะก็จะบวกพลัง 2,000 นะครับผม หมายความว่าลันตันต้องเห็นนะไม่ใช่ว่าลงมาแล้วแบบ ล็อกไปแล้วเราเพิ่งลงมาแล้วบวกพลังไม่ใช่นะครับต้องอยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับรันตัน
อ๋อ ต้องอยู่ในสนามนะฮะ
ถูกต้อง นะครับเกรดหนึ่งก็จะใส่กี่ใบเนี่ย6 9 13ใบ
ครับผม
นะครับผม
อันนี้มาตรฐานก็จะลดลงมาหน่อย
ก็ลดลงมาหน่อยใช่เพราะใส่เกรด0ลงไปนะฮะต่อมาก็จะเป็นเกรด2นะครับเริ่มจากตัวแรก Star Vader ไร้เทียมทานราดอนนะครับผม
ไร้กระเทียมทาน
ไร้กระเทียมทานใช่ไม่ใช่แล้วแม่ง
<laughs>
นี่แม่งชอบพากูออกนอกเรื่องนะครับราดอนบอกว่าเมื่อมีvanguard เป็น Star Vader นะครับก็จะบวกพลังตัวเองอีก 3,000 เป็นตี
เออ ตี 12ฮะ
12K นะครับผม
โอ
โอเค้ ต่อมาก็จะเป็น Star Vader กรงเล็บแห่งความโกรธ นีโอเบียมนะครับ
นีโอเบียม
นีโอเบีย
ตัวนี้
มตัวนี้ skill เหมือนลันตันเลยก็คือเมื่อเห็นศัตรูโดนล็อกบวกพลัง 2,000 นะครับผม
อ๋อแต่ต้องลงมาก่อน
อยู่ในสนามแล้วต้องอยู่ในสนามแล้วแล้วเราค่อยล็อกนะครับผม
อ่า ห้ามลงมาแล้วบอกว่าโอ้ยเห็นล็อกไม่ใช่
ใช่ถูกต้อง โอเคตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่มาจาก CP13 นั่นเองนะฮะ
อือฮึ
Star Vader Colony Maker นะครับผม
อันนี้คือแคนเมกาโคโลนีหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่มันชื่อมันคล้ายๆกันมันเป็นญาติกันนะครับผมไอตัวนี้มันถูกแปรพักมาเป็น
อ๋อ
ไอนี่หยุดกูหน่อยหยุดกูหน่อยกูไปไม่ถูกนะครับผม
อ่าโอเค <laughs>
โอเคตัวนี้ Maker Colony Maker เนี่ยบอกว่า เมื่อฝั่งตรงข้ามมี unit ที่ถูกล็อกนะครับตัวเนี้ยถ้าลงมาในสนามและเห็นมี unit ถูกล็อกอยู่แล้ว
ครับผม
counter blast 1ใบนะครับผมสามารถเรียกเกรดหนึ่งที่ติดชื่อ
อ่าฮะ
Star Vader ลงมาในสนามได้เลย
โอ้เกรดหนึ่งลงไป
นะครับผมเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าถูกต้องซึ่งจะเรียกไอ้เจ้า
พวก trigger ก็ได้
ดัสเซลยูนิคอนก็ได้นะครับผม
กูเรียกมันว่าวอยไอ้เฮียนั่นน่ะ
เจ้า วอยมันคือมันไม่ใช่วอย
กูเรียกมันว่าวอยแต่ไม่มีเขาด้วยเฮีย
ต่อมาก็จะเป็น Star Vader Mobia อะไรวะ Mobius Base Dragon ชื่อแม่งเรียกยากมากเลยนะครับ อันนี้คนที่เล่นกับเราเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
ล่าอวตาร
ไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรนะอะไรดุกดุยอะไรนะ
อ๋อตัวดุยเหรอ
ดุกดุยหรืออะไรสักอย่างนะฮะตัวนี้มีความสามารถบอกว่าเมื่ออยู่ในช่อง vanguard ถ้า unit นี้โจมตีฮิตนะครับผมล็อกได้หนึ่งตัวเลย
อ่า
ง่ายๆนะครับผม
เฮียสีขาวไม่เหมือนแป้งเปียกอ่ะ <laughs> เนี่ยเหมือนไอ้ระเบิดของเดอิดาร่า
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆคล้ายโอเคเกรด2ก็จะใส่11ใบ
ครับผม
นะครับผมใช่ไหม3 3 9โอเค 11ต่อมาก็จะเป็นเกรด3เริ่มจากตัวแรก
11 ใช่
Break Ride Star Vader Infinite
ซีโร่
Zero Dragon นะครับผม
อันนี้ตัว BR นะครับผม
ใช่ตัว Break Ride ก็จริงๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะแต่อธิบายไปหน่อยเผื่อคนเล่นใหม่นะครับผม
อ่า
skill แรกนะครับบอกว่า Limit Break นะครับเมื่อมี unit ที่เป็น clan
ลิงจ็อกเกอร์
ลิงโจ๊กเกอร์ ride ทับนะครับก็จะได้
ล็อกหน้าหลัง
โอเค
ในคอลัมน์เดียวกันก็ได้หรือว่าจะชิงเฉียงก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผมก็คือหน้าหนึ่งตัวหลังหนึ่งตัวของฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็จะได้รับพลังบวกหมื่นนะครับก็คือ skill ของ
ครับผม
Break Ride
ความสามารถที่ 2ต้องมีตัว boost
เมื่อตี vanguard
มาตี
นะครับบวกพลัง 2,000 นะครับ
มากหรือน้อยเปล่า
อะไรมากหรือน้อย
หมายถึงว่า rear guard เราต้องมากหรือน้อยกว่าเปล่าถึงจะได้
ไม่ใช่เขาบอกว่าตี vanguard นะถ้าจำไม่ผิด นี่ไงโจมตี vanguard ไอ้ควายชอบมาเถียงกู
อืม กูถามเพื่อเขาไม่เข้าใจทำไมต้องด่า FC อ่ะ
กูอธิบายเข้าใจแล้วล่ะจริงๆแล้วมึงทำให้กูต้องหยิบขึ้นมาดูเนี่ย
ทำไมต้องด่า FC เผื่อ
กูสัตว์ห้องสคริปต์มาซับนี่ไม่ได้ดู
FC เขาไม่รู้
skill ตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ยที่เปิดวาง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 เลยครับผม
อ๋อเหรอ อ๋อมึงไม่เคยเล่นแค่นี้เลย
เคยเล่นดิ
อ๋อ
ไอ้บ้าเอ้ยแม่งชอบขัดนะครับผมต่อมาก็เป็น Star Vader Nebula Lord Dragon นะครับผม
หลอดดากล้วย
ผมใส่มา1ตัวนะครับ
ทำไมถึงใส่มาแค่ใบเดียวอ่ะ
ก็เอามาเผื่อปิดเกมได้นะครับผมมันตีแรงนะฮะโอเค
อ๋ อ
skill ของ Limit Break นะครับบอกว่าเมื่อ เขาใน turn ของเราเนี่ยถ้าสมมุติเราเห็นการ์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกล็อกอยู่กี่ใบจะบวกการ์ดแถวหน้าของเราอ่ะตัวละ5ตัวละ 3,000ใช่ไหม
อืม ครับผม ถ้าบวกตัวละ5,000ก็เลิกเล่นไปเถอะ
3,000 ป่ะ 3,000 ตัวละ 3,000 เนี่ยแม่งเริ่มเขวแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือแถวหน้าเราจะบวกหมดเลยตัวละ
<laughs>
3,000 ต่อ unit ที่ศัตรูโดนล็อกอยู่
ครับ
นะครับผมส่วน skill ที่2เนี่ยเป็น active ก็คือใช้ใน main phase นะครับ counter blast 2ใบนะครับผม สามารถล็อกการ์ดแถวหลังของศัตรูเนี่ยได้1ตัว
เฉพาะแถวหลังนะ
แถวหลังได้อย่างเดียวนะอย่าไปล็อกหน้านะครับถ้าโดนล็อกหน้านี่โกงนะฮะบอกเลย
ถ้าโดนล็อกหน้าแล้วก็ตบหน้ามันนะครับผม
โอเคต่อมาตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Star Vader Chaos Breaker Dragon นะครับผมการ์ดจาก CP13 นั่นเองนะฮะเราก็ใส่มา3ใบนะครับ Chaos Breaker Dragon เนี่ยบอกว่า ในช่วง skill แรกนะ auto นะครับก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับถูกปลดล็อก
อืม ครับผม
นะครับหมายความว่าจะพูดยังไงดีในช่วง end phase เนี่ยฝั่งตรงข้ามพอปลดล็อก1ใบเนี่ย
อืม
skill Chaos Break Limit Break เนี่ยจะทำงานได้นะครับก็คือถอด soul 1ใบแล้วบึ้มตัวนั้นทิ้งจั่วการ์ด1ใบ
อืม
เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
ผมเหมือนอธิบายแล้วจะงงๆนิดนึงนะอ่านเริ่มใหม่ก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้ามจบ turn ปุ๊บ unit ที่ถูกล็อกอยู่จะถูกคลายถูกไหมครับจะถูกคลายล็อก
อืม ถูกครับผม
พอคลายล็อกเนี่ย skill Limit Break ของ Chaos Breaker Dragon เนี่ยจะทำงานทันทีก็คือถอด
ครับ
soul 1ใบ บึ้มเขา1ตัว
skill อ่า
จั่วการ์ด1ใบ
อืม
นะครับผมนี่คือ skill แรก
พูดง่ายๆคือเห็นเขาคลายล็อกปุ๊บ
บึ้มเลยจั่วหนึ่ง
กูถอด soul ตามที่เห็นคลายล็อกแล้วบึ้มและจั่วตามนั้น
ถูกต้องถูกต้อง ก็แล้วแต่ จะบึ้มไม่บึ้มอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผมอันนี้ก็เลือกได้
อ่า ศรัทธาคือ ศรัทธาคืออะไร
ก็หมายถึงว่าจะบึ้มก็ได้ไม่บึ้มก็ได้ไง
อ๋อ
ก็เอาตามรูปเกมนะครับบางทีไปบึ้มหมดตาหน้าเขาไม่ลงมาให้เราล็อกนะอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับผมต้องเล่นดีๆนิดนึง
อ่า
โอเคส่วน skill ที่2เนี่ยเป็น active ก็คือใช้ในช่วง main phase นะครับ
ครับผม
counter blast 1ใบทิ้งการ์ดที่ติดชื่อคำว่า Star Vader นะครับของเราเนี่ยบนมือเนี่ย1ใบลง drop zone
ครับผม
ล็อกคู่แข่งได้1ตัว
อ่า
1เกม1 turn สามารถทำได้แค่ครั้งเดียว skill นี้
ครับผม
ถึงจะเป็น active ก็เหอะแต่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
อ๋อ
โอเคใช่
ใช่เหรอ ใช่ก็ใช่ต้องใช่แน่ๆเราจะมาเรียงบอร์ดเอ้ยสรุปเกรด3ให้หน่อยฮะ
โอเค ต่อมาก็ เกรด3 8ใบครับ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่แม่งชอบแบบไอ้นี่กูอะ
<laughs> ผมพาคุณออกนอกลู่นอกทางหมดแล้วฮะ เพราะผมคือ JOK
ลิงกระจกกา
ไม่ใช่
ลิงกระจกกา
มึงอะลิงกับจ็อกก้า
ลิงกระจกกา
เอาตั้งแต่เกรด2เลยไหมสัตว์
ไม่ต้อง
โชว์ไอ้เนี่ยแป้งเปียก
เราไหลมาอย่างนี้แล้ว ในระเมดโซน
<laughs> ข้างนี้เป็นอันนี้อ่ะ ข้างนี้ผมให้เลยแบบต่อตัวสุดแรง
เรามีใบนี้บนมือ ตัวนี้อยู่นี่ เรามีใบนี้บนมือ
นี่คือหนามสู้ต่อคู่
คู่ต่อสู้
เอาเหรอ
นะครับ
เป็น Emperor จักรพรรดินะ
ลงมาให้ครบ5ตัวนั่นแหละ
รู้กูหาก่อนได้ไหม นี่นะฮะ
โอเค
ปิ๊บปิ๊บ
พอใน turn ของเรานะครับพอเรามีการ์ดแบบนี้นะฮะในรูปแบบนี้โอเคมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเลื่อนลงมาให้หน่อย มองเห็นไหม โอเค
เห็นนะเห็นอยู่
โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเรามี2ใบนี้บนมือ
ครับผม
นะครับก่อนอื่นเลยเราก็ใช้ skill เราใช้ break ride นะฮะก็ ride ทับลงไปนะฮะสมมุติเรามี5 damage นะฮะโอเค
เปี้ยง ไม่ต้องคว่ำ
ก็ไม่ต้องคว่ำอะไรนะครับมาถึงก็ล็อก2ตัว
ล็อก สามารถล็อกได้หน้าหลัง
นะครับหน้าหลังเราก็ล็อกนะครับผม
หรือว่าเราจะล็อกแบบนี้ก็ได้ นะฮะหรือว่าเราจะล็อก แบบนี้ก็ได้
ก็แล้วแต่เลือกเลยแต่ขอเป็นแค่หน้ากับหลังนะครับถ้าเป็นผมผมก็จะล็อกอย่างนี้
แต่แค่หน้าหลัง ส่วนใหญ่เขาจะล็อกอย่างนี้แล้ว
นะครับผมเสร็จปุ๊บ
skill ตัวนี้
skill ตัวนี้ก่อนเห็นล็อกนะครับก็จะบวก 2,000 ตามจำนวนที่คู่แข่งโดนล็อก
แต่อย่าเพิ่งคิด
นะครับผมโอเค
เพราะเดี๋ยวเราจะมีล็อกอีก
ต่อมาเราใช้ skill ตัวนี้นะครับผม
ครับผม
ก็ยัดเข้าไปนะฮะ
ล็อกได้อีกหนึ่งตัวแต่ต้องคว่ำหนึ่งด้วย
คว่ำหนึ่งนะครับผมก็ล็อกเพิ่ม1ตัว
โอ้ล็อกอย่างนี้ก็คือเขาไม่สามารถเล่นได้
นี่เห็น3แล้วนะ
นะฮะ
เรามีตัวนี้เราก็ ride ตัวนี้ลงไปนะฮะ Colony Maker นะครับผมลงมา
คอไร้ป้ามึงอะ
call ลงไปนะครับผมก็ skill นะครับคว่ำหนึ่งนะครับเรียกเกรดหนึ่งหนึ่งตัว
ติดชื่อ
ลงมาในสนามติดชื่อใช่ตัวนี้ก็ได้อะนะครับผม
แต่จะไม่ได้นับการเห็นล็อกแล้วนะตัวนี้เพราะว่าเพิ่งลง ถูกไหมฮะ
ได้สิสมมุติเรามีใบนี้อีกใบหนึ่งอยู่บนมือ
ครับผม
นะครับผมเสร็จปุ๊บเราจะใช้ skill ต่อก็ได้นะฮะเราก็คว่ำอีกหนึ่งใบ
ครับผม
นะครับผมเอาตัวนี้เข้าไปนะฮะ
ล็อกตรงไหน
ยัดเข้าไป เราก็ล็อกได้อีกหนึ่งตัว
เท่ากับตัวนี้เห็นหนึ่งแต่ตัวนี้เห็นสี่
เห็นหนึ่งเห็นสี่นะครับผมแต่เราต้องทิ้งหนึ่งใบนะฮะ
ครับผม
โอเค ก็คือความหนึ่งทิ้งหนึ่งล็อกหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งใบทำป้ามึงอะ เมื่อกี้มึงใช้ตัวนี้ล็อก อะไรของมึง
อ๋อเราใช้ skill van เราใช้ skill van ดีกว่า
อ่ะ
คว่ำหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับล็อกหนึ่ง
ต้องใช้ skill เปลี่ยนเป็นใช้ skill van นะฮะ
เพื่อตัวนี้จะได้มี boost ใช่โอเคตัวนี้ก็ตีไปนะฮะ
เพื่อจะได้ต่อ boost 20,000 20,000เท่าไหร่เอ่ย
26,000
เพราะว่าแค่
break ride ด้วยนะฮะคีพลังข้างนะครับผมคีพลังข้าง
ทำไมคุณเช็คโมไง
ประมาณนี้นะฮะเราก็ตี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 เข้าไป
เดี๋ยวตัวนี้บวกไป5ที1 2 3 4บวก4
บวกไป4 ที 4ทีบวก1 trig ก็
ตัวนี้จะบวก 2,000
2,000 บวก4 8 8 1 8 8 2 16 16มาบวกกับ 9,000 ก็จะเป็น25 25บวก7เป็นเท่าไหร่25บวก7เป็น 32 32บวกอีก5,000
32
37นะครับผมตีแรงมากนะฮะ
แรงมากนะฮะ
โอเคเราก็ได้คีด้วยเราก็ตีเข้าไปนะฮะส่วนฝั่งนี้เห็น1นะครับ 9,000 9,000 18 18 ได้ trigger 1ก็เป็น23 ประมาณนี้
ครับผมนี่ฝั่งนี้ไม่มีแดมก็แค่4ยังไม่ตายนะฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม
<laughs>
โอเค ก็
มันก็จะจัดได้รูปแบบมาประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ก็ลองเอาไปดูนะครับ
ซึ่ง trigger เนี่ยอาจจะจัดต่างกันนิดหน่อยบางคนอาจจะใส่ stand มา เพื่อแบบเอาเวลาเห็นล็อกหน้า stand แล้วก็ได้บัตรพลังเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่
ใช่ อันนี้ก็เป็นแค่แนวคิดของเราของ
แนวทาง
JOK เรานะฮะก็คือเราจัดแบบนี้
การจัด deck ของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นแนวให้ดู
ใช่ไม่ต้องไปเลียนแบบกันนะฮะ ก็ลองมาดูเอาว่า เอ้ย เราสไตล์การเล่นเราเนี่ยเหมาะแบบไหน
เพื่อ
เฮ้ยกูเล่นยืดเว้ย
เราจะเหมาะ stand
กูเล่นยืดเว้ย เฮ้ย กูเล่นยืด กูก็เล่นยืดแม่งเลย อะไรอย่างงี้ ใส่ตัวนี้ลงมาเลย3ตัว4ตัว เอาไว้ล็อกเลย ล็อก turn ต่อ turn ได้เลยนะครับผม
4 ตัว มึงกะเอาไว้กันด้วยใช่ไหม
ใส่ไปเลย เอาไว้กันด้วยนะครับ เล่นเกมยืดนะฮะ
ตุ๋ย
โอเค
ครับก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์อยากให้เรา
ครับผม ใช่กดแชร์ติด
take care กด Subscribe นะฮะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ